ชื่อรุ่นชื่อยี่ห้อนะครับ ใครที่อยากจะได้ลายเซ็นของคริสคายนะครับ อยู่บนตัวแว่นก็สามารถสั่งได้นะครับ ครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมครูเดียใน channel จารย์เดียร์นะครับ วันนี้ได้แว่นตา นะครับ Limited Edition มาอีกแล้วนะครับ จากสหรัฐอเมริกานะครับ นั่นก็คือแบรนด์นี้ครับ Wiley X Protection for Life นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ เป็นแว่นรุ่น WX Jackal นะครับ WX Jackal ตัวสีดำนะครับ มีการวาดลวดลายสีแดงนะครับ มีความเกี่ยวข้องยังไงกับ American Sniper นะครับ ท่านน่าจะได้ดูรีวิวจาก ช่องอื่นมาแล้วพอสมควรนะครับ นี่เป็นใบ รุ่น Jackal นะครับ การรับประกันนะครับ American Sniper นะครับ ท่านใดที่เคยรับชมภาพยนตร์เรื่อง American Sniper นะครับ ก็จะรู้จักนะครับว่าเขาทำมาจากเรื่องราวของคริสคายนะครับ นี่คือลายเซ็นของเขานะครับ เป็น American Sniper คริสคาย Signature Series นะครับ เป็นลายเซ็นของคริสคาย เป็นเรื่องราวนะครับ ที่สร้างจากเนื้อเรื่องของ sniper ที่มีการสังหารศัตรู น่าจะมากที่สุดในประวัติการ sniper ของกองทัพสหรัฐนะครับ เป็น US Navy SEAL อันนี้คือแว่นตารุ่นที่ทำมาเพื่อให้เกียรติแก่เขานั่นเองนะครับ มีสติกเกอร์ Wiley X นะครับ แล้วก็มีลายเซ็น ของคริสคายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าของตัวคริสคายนะครับคริสคาย The American Sniper ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ท่านน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับ ในประวัติ ของตัว American Sniper นะครับ แต่ตัวจริงเขาน่าจะเสียชีวิตไปแล้วเมื่อหลายปีนะครับ เกิดจากเหตุการณ์โดนฆาตกรรมนะครับ จากคนที่เขาไว้ใจ นะครับ ก็ไปศึกษาดูเอานะครับ ในหนังผมไม่อยาก spoil มากนะครับ แต่ก็ทำมาจากเรื่องจริงนะครับผม มีกล่องมาให้เรียบร้อยนะครับ มีถุง ใส่แว่นนะครับ เป็นแว่น mil-spec นะครับนี่มีธงชาติ สหรัฐอเมริกาอยู่ตรงถุงตรงนี้ให้ตรงนี้เลยนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ที่ผมแนะนำให้ นะครับ นี่คือหน้าตาของแว่นนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ น่าจะเป็นโพลิเมอร์หรือเปล่า นะครับ น่าจะเป็นโพลิเมอร์ที่มีความเบาและ แข็งแรงนะครับ มีความเบาและแข็งแรง ตรงนี้มี สัญลักษณ์ Bullfrog นะครับ Navy SEAL น่าจะรู้จักกันดี ครับ มีโลโก้ Wiley นะครับ ยี่ห้อแว่น นะครับ เป็นโลโก้สีแดงตรงนี้นะครับ ตัวโครงแว่นน่าจะเป็นพลาสติกอย่างดีนะครับ มีความแข็งแรงคงทน ส่วนขอบสีแดงๆนี้ก็คือขอบยางนะครับ เป็นขอบยางนี่ นะครับ สลักตรงนี้ว่า American Sniper นะครับ Assembled in USA นะครับ Wiley X นะครับ ตอนนี้ยังมีอยู่นะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นรุ่นนะครับ รุ่น Jackal นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลายเซ็นของคริสคายนะครับ ผมจะกล้าใส่ไหมเนี่ย กลัวลายเซ็นเขาลบออกนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่นชื่อยี่ห้อนะครับ ใครที่อยากจะได้ลายเซ็นของคริสคายนะครับ อยู่บนตัวแว่นก็สามารถสั่งได้นะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม ตัวนี้เป็นเลนส์ non polarized นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Captivate นะครับ เดี๋ยวผมไปลองใส่ดูแล้วกันนะครับผม ท่านใดที่ชื่นชอบก็อย่าลืมไปกดสั่งนะครับ เดี๋ยวผมไปลองใส่ให้ดูกลางแจ้งแล้วกันว่ามัน กันแดดได้ไหมนะครับ ใส่ยิงปืนใส่ขับรถได้นะครับ ตัวนี้ ใส่ปฏิบัติหน้าที่ได้สำหรับเจ้าหน้าที่นะครับ น้ำหนักเบา ครับ แล้วก็กันกระสุนได้ระดับหนึ่งนะครับ ตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไปลองใส่รีวิวกันเลยครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวลองสวมใส่ดูนะครับ นี่ครับ สวมใส่แล้วก็จะประมาณนี้นะครับ แว่น Wiley X นะครับ Jackal ครับ สามารถใส่ ขับรถได้นะครับ ใส่ปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับผม โอเคนะครับ ประมาณนี้ มีความนิ่มนวลแล้วก็เบานะครับ ข้อดีนึงก็คือ ถ้ามันไม่เป็นโลหะ มันจะไม่ดูดซับ อากาศนะครับ อุณหภูมิทั่วไป บางตัวที่เป็นโลหะ บางทีมันจะซับความร้อน ซับความเย็น เอามาใส่นี่ลวกหน้าเลยนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ เวลาใส่ขับรถนะครับ เป็น แว่นกันแดดได้อย่างดีเลยนะครับผม มองจอก็ไม่เบลอนะครับ สามารถมองเห็นจอได้อย่างชัดเจน เวลาเราใช้ พิมพ์โทรศัพท์มือถืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับ ผมก็จะทำการขับรถนะครับ ใส่ขับรถ แล้วก็ไปสนามยิงปืนนะครับผม ข้อดีก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือ ถ้ามันเป็นพลาสติกนะครับ มันจะไม่ดูดซับความร้อนนะครับ หรือความเย็น นะครับ รัดเข็มขัดเรียบร้อย รัดเข็มขัดเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจก็เดี๋ยวไปกดลิงก์ ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับแว่น Wiley X Jackal นะครับ ที่มีลายเซ็นคริสคายนะครับ American Sniper นะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับผมนี่